สปอยเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด คณะปฏิวัตินั้นเริ่มเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและโรคร้ายจากสถานการณ์ใกล้ตายสุดๆของคนบางคนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องราวสำหรับตอนนี้เนี่ยก็เป็นอะไรนะครับที่โคตรจะเศร้าเลยเกี่ยวกับการย้อนอดีตของบาโทโลมิวคูมะนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวนะครับการรุนแรงนะครับหรือว่าการต่อสู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นของคณะปฏิวัติด้วยนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าแล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนนี้เนี่ยบางช่องของตอนนะครับก็ยังเป็นเพียงแค่ภาพวาดร่างเท่านั้นนะครับเพราะอาจารย์โอดานั้นได้แจ้งมาแล้วแหละครับว่าในตอนนี้อาจารย์แกเขียนไม่ทันจริงๆแล้วก็ขอโทษนะครับจึงทำให้นะครับก็จะมีแบบว่าภาพร่างนะครับในบางช่องนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เข้าใจได้เนาะในเมื่อนะครับทำไม่ทันนะครับก็ยังดีนะที่อาจารย์แกมาเปิดเผยนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าพอเต็มๆมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับจะสวยหรือไม่สวยยังไงหรือว่าจะดูเรื่องหรือเปล่านะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนใหม่นี้โดยสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด นั้นยังเป็นเหตุการณ์นะครับต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วและยังเป็นการย้อนอดีตอยู่โดยหลังจากที่นะครับจินนี่นั้นเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับกองทัพคณะปฏิวัตินะครับและก็จินนี่นั้นเนี่ยถูกลักพาตัวไปโดยคนที่คาดไม่ถึงนะครับแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครนะครับซึ่งจินนี่ที่ถูกลักพาตัวไปนะครับถูกบังคับนะครับให้กลายไปเป็นเมียนะครับของพวกเผ่ามังกรฟ้าซึ่งเราก็จะไม่รู้นะว่าไปเป็นเมียนะครับของเผ่ามังกรฟ้าคนไหนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยนะในตอนนี้โดยก็จะมีข้อความรายงานแหละครับว่ากองทัพคณะปฏิวัตินะครับของจินนี่นั้นถูกทำลายลงไปอย่างย่อยยับนะครับโดยเป็นการโจมตีนะครับอย่างไม่คาดคิดโดยฝั่งรัฐบาลโลกด้วยเหตุการณ์นะครับหลังจากที่จินนี่นั้นถูกลักพาตัวไปนะครับกองทัพคณะปฏิวัตินั้นก็เพิ่มนะครับความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในการโจมตีหรือแม้กระทั่งบาโทโลมิวคูมะนั้นนะครับก็เริ่มโจมตีนะครับรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มระอุนะครับหรือว่าดุเดือดมากยิ่งขึ้นนะครับระหว่างกองทัพคณะปฏิวัติกับฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับภารกิจหนึ่งของคูมะนะครับคูมะเนี่ยก็จะเพิ่มความรุนแรงในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นเนาะและก็จะเห็นนะครับกองทัพคณะปฏิวัตินั้นรับคนนะครับจากอาณาจักรกัวนะครับและก็หลังจากนั้นคูมะนะครับก็ทำการเคลื่อนย้ายนะครับเกาะอื่นนะครับเพื่อช่วยเหลือกลุ่มกบฏนะครับซึ่งเราจะได้เห็นแล้วครับว่าทางด้านของคูมะนั้นก็จะทำหน้าที่หลักๆประมาณนี้นะครับในการช่วยเหลือคนโดยการย้ายจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งนะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจของเขาซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนแหละครับว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับเป็นเด็กนะครับที่เกิดจากจินนี่และก็เผ่ามังกรฟ้านะครับคือเอาง่ายๆนะครับคูมะนั้นไม่ใช่พ่อจริงๆนะของทางด้านบอนนี่ซึ่งเหตุการณ์ผ่านไปสองปีนะครับหลังจากเหตุการณ์นะครับที่จินนี่ถูกลักพาตัวไปนะครับโดยจินนี่นั้นได้ติดโรคร้ายแรงนะครับโดยโรคนี้เนี่ยคือโรคสเกลไพลินนะครับเป็นโรคที่หายากมากๆนะครับหายากยิ่งกว่านะครับโรคแอมเบอริสด้วยซ้ำนะครับโดยหลักๆโรคนี้นะครับเมื่อผู้ป่วยนั้นสัมผัสนะครับกับแสงธรรมชาตินะครับเช่นแสงแดดหรือแสงจันทร์นะครับจะทำให้ร่างกายทั้งหมดนั้นกลายเป็นสีฟ้าและผิวหนังจะแข็งขึ้นนะครับเหมือนก้อนหินนะครับก็คือจะแข็งขึ้นนะครับคล้ายๆเป็นเกล็ดอะไรประมาณแบบนี้ และผลกระทบนะครับจากการเป็นโรคนี้ทำให้จินนี่นั้นนะครับจำตนเองไม่ได้นะครับก็คือเป็นผลกระทบจากโรคที่เป็น จึงทำให้นะครับเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็คือต้องปล่อยเธอไปนะครับซึ่งในตอนนี้เราจะไม่เห็นหน้าของจินนี่นะครับว่าหน้าของเธอเป็นยังไง เราจะได้ยินนะครับเพียงแค่เสียงของเธอเท่านั้นก็คือเห็นเป็นบทความนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่านะครับอาจจะเป็นภาพที่อาจจะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แค่ก็เลยตัดนะครับไม่ให้เห็นหน้าของจินนี่ไปนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วจินนี่นะครับก็ถูกทิ้งนะครับก็คือให้กลับไปที่อาณาจักรซอเบตนะครับแล้วก็ทิ้งบอนนี่ไว้ที่เกาะนั้นด้วยเช่นกัน โดยจินนี่ที่กลับไปนะครับที่อาณาจักรซอเบตนะครับเธอนั้นก็กลับไปอยู่ในโบสถ์นะครับที่เคยอยู่กับคูมะในตอนเด็กๆนะครับและเธอนั้นพยายามจะเรียกนะครับกองทัพคณะปฏิวัตินะครับให้มาหาเธอนะครับที่โบสถ์ที่อาณาจักรซอเบตนะครับโดยเธอนั้นก็ส่งข้อความไปแหละครับว่าฉันน่ะอยากเจอทุกคนอีกครั้งจริงๆนะแต่นี่เนี่ยเหมือนการอำลาครั้งสุดท้ายแล้วโดยอีวานคอฟที่ได้รับสายนะครับก็ตกใจอะไรนะจินนี่ส่วนคูมะที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็เลยพูดต่อเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยจินนี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจอเธออีกแล้วตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปหาเธอในทันทีเลยซึ่งในระหว่างพูดคุยนั่นเองนะครับกองทัพคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยก็รู้ตำแหน่งนะครับก็คือสามารถระบุตำแหน่งของจินนี่ได้ดังนั้นนะครับคูมะจึงเคลื่อนย้ายนะครับตัวเองไปที่อาณาจักรซอเบตนะครับจินนี่นะครับพูดสิ่งสุดท้ายกับคูมะแต่เขานั้นกลับไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับกำลังเคลื่อนย้ายตนเองนะครับไปที่จินนี่อยู่นะครับโดยจินนี่ที่พูดออกไปนั้นนะครับได้พูดแหละครับว่าคูมะฉันรักเธอนะเมื่อคูมะนะครับมาถึงอาณาจักรซอเบตนะครับปรากฏว่านะครับจินนี่นั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับคูมะนั้นจึงวางจินนี่ลงนะครับให้จินนี่นั้นได้พักผ่อนซึ่งภายหลังนะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าคูมะนั้นเนี่ยได้สร้างหลุมศพนะครับให้กับจินนี่ไว้ด้วยนะครับโดยจะมีชื่อสลักว่าจินนี่หลังจากนั้นนะครับเมื่อจินนี่เสียชีวิตลงไปนะครับก็เหลือเพียงแค่เด็กน้อยอย่างจิวเวลรี่บอนนี่เท่านั้นคูมะจึงตัดสินใจในการเลี้ยงดูจิวเวลรี่บอนนี่นะครับโดยอาศัยความช่วยเหลือนะครับจากผู้เฒ่านะครับในหมู่บ้านและคูมะนั้นนะครับก็เคลื่อนย้ายไปช่วยเหลือคณะปฏิวัติเป็นครั้งคราวนะครับแล้วก็เราจะสามารถเห็นภาพตัดไปเป็นกิจกรรมของคูมะนะครับในการร่วมนะครับกับคณะปฏิวัตินะครับซึ่งเราก็จะเห็นภาพซาโบด้วยนะในตอนนี้นะครับก็แน่นอนแหละครับว่าคูมะนั้นเป็นส่วนสำคัญนะครับในการช่วยฝึกนะครับในตัวของซาโบด้วยซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับคูมะได้รู้แหละครับว่าบอนนี่นั้นเริ่มจะจะเป็นโรคเดียวนะครับกับแม่ของเธอนะครับคูมะจึงตัดสินใจในการลาออกจากกองทัพคณะปฏิวัตินะครับเพื่อมาดูแลนะครับทางด้านของจิวเวลรี่บอนนี่ดราก้อนนะครับก็อนุญาตและก็บอกคูมะแหละครับว่านะครับเขาจะถามหมอทุกคนที่เขารู้จักเผื่อใครนั้นจะสามารถช่วยเหลือจิวเวลรี่บอนนี่ได้ซึ่งคูมะนั้นก็พยายามจะรักษาในตัวของจิวเวลรี่บอนนี่แต่เขาก็ไม่รู้แหละครับว่าจะรักษาจิวเวลรี่บอนนี่ยังไงนะครับเขานั้นจึงตัดสินใจที่จะไม่นะครับพาจิวเวลรี่บอนนี่ออกจากโบสถ์ไปนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับแสงธรรมชาติโดยคูมะนั้นนะครับก็พยายามจะนำหนังสือต่างๆที่มีความรู้เกี่ยวกับเกาะต่างๆนะครับมาให้กับจิวเวลรี่บอนนี่โดยคูมะก็ถามจิวเวลรี่บอนนี่ลูกสาวของเขาแหละครับว่า บอนนี่ถ้าลูกเนี่ยอยากจะเดินทางได้ลูกอยากจะไปที่ไหนล่ะซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าคูมะกับจิวรี่บอนนี่ทั้งสองคนนั้นนะครับมีความสุขในการร่วมกันนะครับในการเต้นรำกันใช้ชีวิตนะครับเฉกเช่นพ่อและก็ลูกสาวใบหน้าของจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับจะเห็นว่ามีหินสีน้ำเงินนะครับเนื่องจากเป็นการโรคของเธอเนี่ยอยู่บนใบหน้านะครับดังนั้นคูมะนะครับจึงเรียกเธอว่าจิวเวลรี่นะครับมันก็เป็นที่มาของชื่อไงว่าจิวเวลรี่บอนนี่และหลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไปหกปีนะครับโดยจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับในตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณห้าขวบคูมะนั้นนะครับได้พูดคุยกับแพทย์เกี่ยวกับโรคนะครับของจิวเวลรี่บอนนี่โดยแพทย์บอกแหละครับว่าแม้ว่าบอนนี่จะไม่เคยสัมผัสกับแสงธรรมชาติเลยแต่โรคนี้ก็ยังคงแย่ลงตามอายุของเธอและเธอนั้นจะเสียชีวิตลงเมื่ออายุสิบขวบซึ่งจิวเวลรี่บอนนี่นะครับที่ได้ไปยินการพูดคุยนั้นพอดีนะครับแต่เธอนั้นเนี่ยเหมือนฟังไม่ค่อยชัดนะครับฟังไม่ได้ศัพท์นะครับโดยเธอนั้นเข้าใจผิดนะครับโดยเธอคิดว่านะครับเมื่อเธออายุสิบขวบนั้นเนี่ยโรคของเธอนั้นก็จะหายขาดไปเลยนะครับจึงทำให้เธอนั้นมีความสุขมากๆโดยคูมะนั้นนะครับก็บอกกับเธอในแง่ดีเสมอแหละครับว่าวันหนึ่งโรคของเธอนั้นจะหายขาดนะครับโดยตอนนี้เขานั้นก็ไม่สามารถบอกความจริงกับจิวเวลรี่บอนนี่ได้และเขาก็ไม่รู้ด้วยแหละครับว่าจะทำยังไงนะครับกับโรคที่จิวเวลรี่บอนนี่เป็นและเหตุการณ์นะครับจึงผ่านไปหนึ่งปีหลังจากนั้นนะครับซึ่งบอนนี่นั้นก็อายุประมาณหกขวบซึ่งจบลงด้วยการที่นะครับอดีตราชาของอาณาจักรซอเบตนั้นนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับกลับมาที่อาณาจักรนะครับและเริ่มสังหารชาวซอเบตนะครับแล้วก็มีคนขอความช่วยเหลือจากคูมะแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด นะครับซึ่งสัปดาห์หน้านั้นวันพีชจะงดนะครับก็งดตามปกตินั่นแหละก็คือมาสามตอนแล้วก็งดหนึ่งตอนนะครับก็เดี๋ยวจะมาอีกทีนะครับตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะครับก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยนะครับก็เป็นหนึ่งตอนที่ถือว่าเศร้าเลยนะเกี่ยวกับเรื่องราวของคูมะนะครับโอ้โหคนเรามันจะชีวิตอะไร dark ขนาดนั้นนะซึ่งเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าเรื่องราวนะครับการแยกจากกันระหว่างบอนนี่กับคูมะนั้นจะเป็นยังไงและทำไมคูมะนั้นถึงถูกดัดแปลงไปอยู่กับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีนะครับก็เป็นเรื่องหรือเป็นจุดที่น่าสนใจด้วยเช่นกันและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ